ช้าก่อนก็ดูคลิปนี้ด่าดีๆ ฟังดีๆให้จบก่อนนะจ๊ะ คนเราหนึ่งคนน่ะจะไม่มีข้อดีเลยมันเป็นไปไม่ได้ มันต้องมีบ้างแหละข้อดีของแต่ละคนน่ะจริงไหมโดยเฉพาะเรื่องราวของนายกเนี่ยถ้าจะบอกว่าไม่มีเลยเนี่ยมันก็ต้องมีบ้างแหละว่าแต่มันเรื่องอะไรบ้างวะเพราะหลายคนแทบจะไม่ได้เห็นข้อดีเลยแต่ข้อเสียซะมากกว่า รู้มือไรไอ้ข้อเสียแหละบางทีมันคือข้อดี วงเล็บมั้งหนึ่งฮะเป็นคนที่มีไอเดียแนวคิดการแก้ปัญหาสุดบรรเจิด เมื่อไม่นานมานี้ฮะมีสำนักข่าวสำนักหนึ่งฮะได้พูดถึงเรื่องแนวคิดสุดบรรเจิดของนายกคนปัจจุบัน หรือว่าคุณ Prayut Chan-โอชา มีแนวคิดเจ๋งๆมากมายจะมีอะไรบ้างไปฟังกันดู อย่างแรกครับเรื่องของราคายางเขาบอกว่าถ้าราคายางตกก็ให้ขายดาวอังคารอาหารทะเลแพงก็นู่นให้คนรวยเขากินไป ถ้าปลูกข้าวไม่ได้ก็ให้ปลูกหมามุ้ยมะนาวแพงก็ให้ปลูกกินเอง น้ำท่วมข้าวก็ให้ชาวนาไปเลี้ยงปลา น้ำท่วมก็ให้สวดมนต์ปลูกบ้านที่มันแบบ2ชั้นขึ้นไปน้ำจะได้ไม่ท่วม ผักชีแพงไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทหารในค่ายปลูกเดี๋ยวเอามาขายเอง หรือเด็ดๆก็คือก่อนหน้านี้เมื่อประมาณปีที่แล้วที่มีประเด็นเรื่องรถบรรทุกจะหยุดวิ่งเพราะว่าราคาน้ำมันแพงปรากฏว่าลุงก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่แคร์เดี๋ยวจะให้รถทหารเนี่ยออกมาวิ่งแทนแม้กระทั่งเรื่องทางด่วนนะฮะที่หลายคนก็พูดถึงว่าราคามันแพงไปเขาก็บอกว่าก็ไปวิ่งข้างล่างสิวิ่งฟรีๆข้างบนเนี่ยก็ให้คนรวยเขาวิ่งไปหวยแพงก็อย่าไปซื้อหมูแพงก็ไม่ส่งออกละก็ให้ไปเพาะพันธุ์ลูกหมูขึ้นมาใหม่หรือน้ำมันแพงล่าสุดเนี่ยฮะให้เราประหยัดใช้รถเท่าที่จำเป็นแต่ว่าลุงจะบอกให้เรารู้จักประหยัดใช้รถเท่าที่จำเป็นเนี่ยก็มีหลายคนออกมาโต้แย้งนะครับว่าอ้าวลุงแต่ว่าลุงก็นั่งรถฟรีน้ำมันฟรีอยู่นะเพราะว่าลุงเป็นนายกนี่เรื่องที่2ฮะเรื่องของการหยอกนักข่าวมีหลายประเด็นมากนะฮะที่ลุงประยุทธ์ของเราเนี่ยนะฮะไปหยอกนักข่าวไว้เยอะมากเช่นมีประเด็นเรื่องการโยนเปลือกกล้วยใส่นักข่าวการพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อใส่นักข่าวและเป็นประเด็นโด่งดังไปทั่วโลกเพราะว่ามีสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยรายงานไปเยอะมากและในช่วงแรกก็อึ้งไปเลยนะครับเพราะว่ามันมีวันหนึ่งที่เหมือนกับนายกไม่พร้อมจะให้สัมภาษณ์กับสื่อจึงเอารูปตัวเองมาตั้งไว้พร้อมกับบอกให้นักข่าวฮะสัมภาษณ์กับไอ้รูปนี้แทนแล้วใครมันจะไปคุยได้เนี่ยนี่แหละเป็นคนอารมณ์ดี3นายกเป็นคนอารมณ์ดีบางคนบอกเอ๊ะมันจริงหรอก็เห็นทำหน้ามุยๆชอบตะโกนใส่นักข่าวตะคอกใส่เรื่อยๆอารมณ์ดีตรงไหนมันมีหลายครั้งนะฮะที่นายกออกมาพูดเองเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนอารมณ์ไม่ดีเราอารมณ์ดีเป็นคนเสียงดังเข้าใจไหมดังนั้นเนี่ยมองกันใหม่นะฮะเป็นคนอารมณ์ดีแต่เป็นคนเสียงดังไอ้ที่เห็นกันเนี่ยอารมณ์ดีแหละแต่แค่เสียงดังใส่เฉยๆไม่มีอะไรไอ้ที่ไปจังหวัดไหนนะที่ไปว่าเด็กนั่งไม่เรียบร้อยนั่นก็ทักทายเพราะอารมณ์ดีเรื่องที่4ฮะเป็นคนเก่งภาษาอังกฤษมีคนออกมาแหกบ่อยมากนะครับก่อนหน้านี้ที่มันมีหนังสือเล่มหนึ่งที่เป็นการเขียนพูดถึงลุงตู่เอาไว้นะครับว่าลุงตู่เนี่ยเติบโตยังไงชอบวิชาคณิตศาสตร์วิชาภาษาอังกฤษเห็นไหมในวิกิพีเดียก็มีเราไปอ่านดูกันได้หรือถ้าขี้เกียจไม่เป็นไรฮะเราเคยทำคลิปเอาไว้แล้วไปดูกันได้เดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่างไรก็ตามนะครับสงสัยเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกด้วยแหละเวลาไปต่างประเทศไปสัมภาษณ์กับนักข่าวนะฮะก็จะใช้ yes thank you very much นะครับแล้วก็อาจจะแบบมีภาษาไทยบ้างเพราะมันคล่องกว่านี่ครับดังนั้นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเฮ้ยบางทีคนเก่งภาษาอังกฤษอ่ะไม่จำเป็นต้องพูดเสมอก็ได้ภาษาไทยมั่งภาษาอังกฤษมั่งก็ได้เอาแค่ว่าสื่อสารกันรู้เรื่องก็พอแล้วดังนั้นนะครับใครก็ตามที่พูดได้มั่งไม่ได้มั่งไม่เป็นไรฮะพยายามฝึกฝนมากๆก็แล้วกันน่าจะดีและจะบางกว่าเรื่องที่5ฮะเป็นนายกมาถึง2สมัยตั้งแต่ปี 2557 ก็เป็นนายกนั่งยาวมาถึงปี 2565 เลยก็ว่าได้ จัดไป 2 รอบเต็มๆ 2 วาระเต็มๆ ซึ่งก็จัดว่าเป็นนายกที่น้อยมากนะที่จะสามารถทำแบบนี้ได้แม้ว่าบางคนจะบอกว่าเฮ้ยขี้โกงปะเนี่ยเฮ้ยซื้อเสียงปะเนี่ยบัตรเขยงบัตรเกิดใหม่ในหีบปะเนี่ยทำไมมันแปลกๆวะแต่ก็เป็นว่าอยู่มาแล้วถึง2สมัยด้วยกัน 6 ฮะเรื่องโครงการต่างๆมีโครงการเกิดขึ้นมากมายตั้งแต่หมอพร้อมไทยชนะไทยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะฮะเที่ยวด้วยกันคนละครึ่งโครงการประชารัฐมีหลายแอปมีหลายเว็บเป็นอย่างมากซึ่งคนก็ตั้งคำถามว่าทำไมไม่สร้างขึ้นมาแอปเดียวแล้วในแอปมันมีหลายๆอย่างอยู่ด้วยกันไปเลยจะได้ง่ายต่อการใช้งานได้ไม่ดีกว่าเหรอก็ลองคิดดูสิครับถ้าสร้างอันเดียวมันก็มีแค่อันเดียวสร้างหลายอันก็มีผลงานหลายอันไงคิดแค่นั้นง่ายดีเห็นไหมก็เป็นคนที่มีผลงานเยอะหลายโครงการตอบโจทย์สร้างขึ้นมาเยอะๆเพื่อเป็นอะไรสวัสดิการของประชาชนไงแต่ว่าโครงการบางอย่างจะต้องตื่นมาแหกขี้หูขี้ตาลงทะเบียนกันก็ตามได้มั่งไม่ได้มั่งล่มมั่งไม่ล่มมั่งก็ดีกว่าไม่ได้บางคนก็ไม่ได้เลยแหละก็ถือว่าโดยรวมก็คือได้ละไม่รู้โดยรวมนี่คือกี่เปอร์เซ็นต์นะเรื่องที่6เป็นคนเก่งเชื่อมือไร่นะครับว่าลุงประยุทธ์เนี่ยรับราชการทหารมาหลายปีนะเริ่มตั้งแต่ปี 2530 มาจนถึงปี 2553 นู่นซึ่งแต่ละอย่างก็ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับตั้งแต่เรื่องของเป็นผู้บังคับพันกองราบทหารที่2เป็นผู้บังคับกองพันทหารราบที่2ผู้บังคับการกรมทหารราบที่21อะไรอีกก็ไม่รู้เยอะไปหมดอะดังนั้นจะบอกว่าเฮ้ยไม่ค่อยฉลาดเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ก็คือเขาก็เรียนมาเยอะเขาก็แบบมีผลงานเยอะทำอะไรมาเยอะเหมือนกันก็คงเป็นคนเก่งคนนึงแหละคิดแง่ดียังไม่พอนะฮะรับราชการทางทหารเนี่ยก็เยอะแล้วยังมีผลงานเรื่องของบทบาททางการเมืองรวมทั้งเป็นนายกมาถึง2สมัยไม่ว่าหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยแต่ว่าลุงไปแย่งเก้าอี้จากนายกผู้หญิงมาไม่ใช่เหรอก็ตามรวมทั้งมีโอกาสไปเยือนต่างประเทศอีกมากมายหลายครั้งก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถกันแล้วกันเนาะเรื่องที่7ครับเป็นคนที่คิดถึงอนาคตเป็นหลักเล็บแม้ว่าบางคนจะรู้สึกว่ามันบงก็ตามมาไม่นานนะครับก็มีเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีมีเราตั้งแต่ท่องอะไรก็ไม่รู้สัก10 ข้อนะครับจนโรงเรียนบางโรงเรียนก็ให้เด็กท่องในห้องเรียนมั่งตอนเคารพธงชาติมั่งถามว่ามีกี่คนจำได้มั่งอันนี้ไม่รู้แม้ว่ายุทธศาสตร์ชาติอะไรเนี่ยนะฮะเขาก็จะบอกว่าเป็นการทำให้ประเทศไทยที่มีความมั่นคงมีรากฐานที่แน่นแฟ้นและลุงก็จะบอกว่ามันดีทั้งที่เราหลายคนก็จะบอกว่ามันคืออีหยังวะเอาแหละเรื่องพวกนี้มันก็ต้องมีข้อดีมั้งแหละแม้ว่าเราหลายคนจะรู้สึกว่าไม่เห็นมีก็ตามเรื่องที่8รักษาเท่าชีวิตมันจะมีบางเรื่องนะครับที่เด็กรุ่นใหม่พยายามจะเปลี่ยนแปลงแต่ว่าลุงก็จะบอกว่าเฮ้ยความเป็นไทยอ่ะก็ต้องเอามาแบบนี้รักษาให้มันมั่นคงเอาไว้จะเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้ไม่ได้บางเรื่องก็อย่าไปจับไปต้องมันจะดีที่สุดหมายถึงเรื่องวัฒนธรรมนะก็จะบอกว่าเฮ้ยบางเรื่องมันเปลี่ยนแปลงได้ก็ตามแต่เขาบอกว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็บอกไม่ได้ก็ไม่ได้สินี่แหละรักยิ่งชีพไปเลยเห็นไหมครับข้อดีเลยรักแล้วไม่นอกใจ9เป็นคนที่มีบุคลิกเด่นเฮ้ยอันนี้จริงเลยเด่นไม่เด่นก็มีหลายคนเอาไปล้อเลียนนะครับเอาไป cover เอาไปเล่นตลกในรายการต่างๆคือว่านายกคนก่อนๆเนี่ยนะฮะก็มีการเอาไป cover บ้างแต่ว่าน้อยมากๆซึ่งลุงเนี่ยนะครับมีคนเอาไป cover เยอะมากเลยแหละทั้งแต่งตัวเป็นทหารเลียนแบบแล้วก็พูดจา ทำนองลุงประยุทธ์ก็มีรายการตลกรายการชื่อดังหรือว่าตามช่องต่างๆในโลกออนไลน์ก็มีเต็มไปหมดครับพูดถึงเนี่ยเพียบเนี่ยเห็นไหมเป็นข้อดีเลยเป็นคนที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเลิศทำให้หลายคนก็คือเอาไปทำตามผมเชื่อว่าหากเดินไปถามหลายๆคนว่าเฮ้ยลุงประยุทธ์เนี่ยเวลาเขาพูดจาเขาเป็นยังไงผมเชื่อว่าหลายคนนะเลียนแบบได้อะอะไรไม่ได้อารมณ์เสียผมเป็นคนอารมณ์ดีผมเป็นคนเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมยังทำได้เลยเนี่ยเรื่องที่10ครับมีสว250เสียงสวเนี่ยมีตั้ง250คนเวลาโหวตอะไรก็ตามเห็นไหมฮะสวเสียงแตกแทบจะน้อยมากหรือว่าจะไม่มีเลยบางครั้งเป็นศูนย์ด้วยซ้ำถ้าลุงเขาไม่ดีจริงๆนะมันต้องมีสวเสียงแตกนั่นแหละ250คนน่ะก็ต้องแบบโหวตกันแบบ100 150ไม่โหวตด้วยเสียงแตกอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีงี้สินี่แหละเห็นไหมเป็นคนดี250คนยังไม่แบบเห็นต่างเลยอ่ะยังรู้สึกแบบใช่คนนี้แหละใช่เลยบางคนกระซิบมาเอ้าก็เขาแต่งตั้งกันเองไม่ใช่หรอนะแต่งตั้งมาก็ต้องโหวตเขาสิไม่โหวตได้ไงเฮ้ยอย่าลืมดิ250คนนั้นเขาก็เป็นคนเหมือนกันนะมีความรู้ด้วยนะอย่าดูถูกไปนะ ก็นี่แหละ10ข้อหลักๆที่พูดถึงวันนี้ก็เชื่อว่ามีข้อดีเยอะแหละที่หลายคนมีอยู่ในหัวเอาเป็นว่าใครจะมาอวยยศใครจะมาพูดถึงข้อดีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยหรือใครจะเห็น part 2ก็คอมเมนต์คำว่าขอ part 2หน่อยจัดให้เลยฮะก่อนไปไม่ขออะไรมากฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดงกระดิ่งกระดองอะไรกดให้หมดด้วยนะกันนะฮะเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้กราบสวัสดี